Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh.
สวัสดีค่ะ ดิวนี่ค่ะ
สวัสดีครับโอชินครับ
สวัสดีค่ะน้องการ์ตูนค่ะ
มาพบกับพวกเรา
มาพบกับพวกเรา Nathaphat channel นะครับ
Nathaphat channel นะคะ
เย
เย้
้ วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาพาเพลินนะครับ
แล้วก็มาทุ่งนาพาเพลินเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำปืนที่ยิงลูกไอซ์กันนะคะ
เดี๋ยวเรา ใช่แล้ว อุปกรณ์มีดังนี้นะครับหนึ่งท่อครับสองยางรัดของครับ
ลูกโป่งค่ะ
ลูกไอซ์นะคะ มีสีมีกลิ่นก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยวู้ฮู้ เอ๊ะวันนี้ไปเดินซื้อของเล่นดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะ ของเล่นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง
ซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะ นี่ปืนเนิร์ฟมาใหม่เลยนะคะเนี่ย
โอ้โหปืนสียำยังสวย
มีไซส์เล็กไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะเนี่ย
มีลูกไอด้วย มีลูกกระสุน
อันนั้นก็สวย
อันนี้เป็นปืนสีเขียว แต่ไม่มีไฟด้านล่างตรงนี้ มีแว่นตาด้วย มีลูกไอโอ้โห มีลูกกระสุน
อันนี้มาใหม่เลยนะคะเนี่ย บิ๊กจัมโบ้เลย
โอ้โห โอ้โห
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง
อันนี้มีกระป๋องเอาไว้ให้ซ้อมยิง แล้วก็จะมีลูกกระสุน มีลูกไอเหมือนกันแต่เป็นอันเล็ก อันนี้ก็มีแว่นตา
สนใจไหม
โอ้โห เดี๋ยวผมขอดูเงินก่อนว่าเงินมันจะพอหรือเปล่า เอ๊ะมีแค่สามสิบบาทเอง เอ๊ะเรามีแค่เงินแค่สามสิบบาท จะซื้อปืนเนิร์ฟยังไงดีนะ อื
ซื้อไหมคะ
ม อ๋อ นึกออกแล้ว อืม เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่นะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้ขายอันละหนึ่งบาท
อ๋อ อันนี้เหรอครับ
อาขายอันละสามบาท
อันนี้กี่บาทครับ
อันนี้เอออันนี้สิบห้าบาท
โอเค งั้นเอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้
ได้เลยค่ะ
จิบ จิบ แล้วก็จิบ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปทำอุปกรณ์กันเลยครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่ขั้นแรกเดี๋ยวเอาลูกโป่งมาก่อน
หนูเอาสีชมพู
ชมพู
ชมพู
เดี๋ยวเอาสีส้มดีกว่า
ใส่อย่างนี้
ชมพู
แล้วก็ให้มันมาอยู่ตรงกลาง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่ให้มันลึก
ใส่ได้ไหมการ์ตูน
ไม่ได้
ฮะ
ๆ ได้
ไม่ได้เดี๋ยวช่วย
ได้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 
อาถือถือถือกระบอกไม้ อันนี้ไว้กระบอกไม้
โอเค แล้วจัง
นี่ใส่ไว้อ่ะ
ถึงตอนไหนแล้ว
ถึงใส่ลูกโป่ง
อ๋อ
ต่อไปก็มัด
ฉันถึงตอนนี้แล้ว ตอนที่ฉันกำลังจะมัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยได้ยางสีส้มพอดีเลย มันไม่ใช่สีแดงธรรมดาแต่ว่ามันเป็นสีส้ม
โอ้โห สีส้ม
แต่ก็เข้ากับสีส้มที่เลือกมา
ฉันใช้สีเขียวกับสีส้ม
โอ้ยเอาใหม่ก่อน
แน่นๆไปเลยดีกว่า
ไม่อย่างนี้
พี่ดิวทำไม่ได้
มาเดี๋ยวช่วย
จึ๊บนี่ ฉันก็เริ่มได้แล้วนะ พวกนายได้ยัง
อ่ะ
ได้แล้ว
นี่จะ นี่ของฉันเป็นเอออะไรวะ ส้มเหลือง
สมเรื่อง
เป็นไงล่ะ
ของฉันก็ เอ๊ะ
จ้า
แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ
แล้วนี่ ก็เลย
โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูไอ้กันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวใส่ให้ อืม อืม
ใส่ใส่กี่ด้วยใส่กี่
หนึ่ง สอง สาม มา อย่าเพิ่งยิงนะ
รู้แล้ว
หนึ่ง
ดูแล้วมันมีน้ำด้วย
สอง สาม อ่ะอย่าเพิ่งยิง
นี่ เทออกมาใส่มือเลยก็ได้ อ้าวตกแต่ไม่ได้หาย นี่มันยังอยู่ใกล้ๆ อื้อหือ
ทุกคนเป็นอย่างนั้นเหรอฮะ
ไป จะเยอะไอ้จะเริ่มยิงเลยไหม
อือฮะ
อ่ะสาม
สอง
สอง หนึ่งเริ่ม
วิโดนยิงหนึ่งนัด
นี่สีใสนะเอา
เออเอาไปเลย
เอาไว้สวย
เออ
ว่ะ
เดี๋ยวปิดฝาเดี๋ยวอือ
อืม ไว้
ดูถูก
เลย ใส่เสร็จยัง
แล้ว
ยัง
เดี๋ยวรอการ์ตูนก่อน
คือบอใส่หมดเลย ยัง
มาไปช่วย เริ่มเลยไหม
ก็แล
โอเค้
ว
สาม สอง หนึ่งเริ่ม
เย้
เย้ พร้อมหรือยัง
อันนี้มาเลย
พร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวรอก่อน พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
โอ้
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่ง เย
เย้
้ โดนแต่ไม่ล้ม อ่ะ
หาที่เติมเลย
ง่ายๆเลย
เฉียบขาดแล้วก็ยิงทันดู อุ้ยไปไกลถึงไปลูกไหน
อ่ะเอาพร้อมกันไหมเนี่ย โอ้เด้งไปไกล
เชเดอร์
ยิงโดนเฉย
เด้นัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบแข่งกันนะอ่ะสามสองหนึ่ง
อุ้ยยิง
สาม สองหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเอ้ย
หมดหมดลูกสรุปนะคะผลการทดลองของเรานะคะก็ใช้ได้จริงนะคะยิงได้ด้วยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายเย้
เย้